พรรคร่วมทยอยถอนตัวเมื่อคืนภูมิใจไทยประกาศถอนตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
รัฐมนตรีลาออกหมดทุกคนณตอนนี้รวมไทยสร้างชาติประชุมด่วนอยู่ เบื้องต้นไม่แน่ใจว่าจะถอนตัวออกจากรัฐบาลหรือเปล่าแต่ว่าที่สภาเห็นว่าทางรองประธานสภา ลาออกแล้ว
ค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งต้นกันที่รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่2นะคะ หรือว่าคุณภราดรปริศนานันทกุลค่ะ เมื่อช่วงสายที่ผ่านมาก็มีการแถลงการนะคะ ลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาคนที่2ค่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปกันค่ะ
ด้วยมารยาททางการเมือง ด้วยความรับผิดชอบทางการเมือง และเพื่อสร้างบรรทัดฐานที่ดีให้กับสภาผู้แทน ก็จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจทางการเมือง ด้วยการลาออก จาก รองประธานสภาผู้แทนคนที่สอง ต้องเรียนชี้แจงเหตุผลกับพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศว่า ผมได้รับเลือกตั้งได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่ง รองประธานสภาคนที่สอง เมื่อวันที่ 11 กันยายน 2567 วันนั้นแม้ว่าจะไม่มีผู้แข่งขัน แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันครับว่าผมมาจากฟากฝั่งของเสียงข้างมาก หรือฟากฝั่งของฝ่ายรัฐบาลนั่นเอง พรรคภูมิใจไทย ได้ประชุมหารือกัน แล้วก็ส่งผมให้เป็นตัวแทนของพรรค เพื่อมาดำรงตำแหน่งนี้ ผมตระหนักดีครับว่าผมมาจาก เสียงข้างมากของสภา และก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ ของ สภาผู้แทน ว่าตำแหน่งประธานตำแหน่งรองประธานทั้งสองคน ไม่มีหรอกครับที่จะมาจากเสียงข้างน้อย แม้ว่าจะไม่ได้ ระบุเอาไว้ ในตัวบทกฎหมาย แต่ว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ แล้วก็เป็นแนวปฏิบัติ ที่เข้าใจ และก็ ถือกันมาแบบนั้น เมื่อรู้ ว่าตัวเองมาจากเสียงข้างมาก แล้ววันนี้สถานะทางการเมืองของพรรคภูมิใจไทย ซึ่งผมสังกัดอยู่ ได้เปลี่ยนสถานะจากเสียงข้างมาก ไปอยู่ฟากฝั่งของเสียงข้างน้อย ซึ่งเมื่อคืนนี้ทางพรรคภูมิใจไทย โดยการประชุมของกรรมการบริหารพรรค ก็ได้ ประกาศชัดเจนว่า จะ ถอนตัวจากการร่วมรัฐบาล รวมถึงลาออกจากการดำรงตำแหน่งทางการเมืองของฝ่ายบริหารทั้งหมด นั่นหมายความว่าพรรคภูมิใจไทยได้ถูกเปลี่ยนสถานะ จากพรรคเสียงข้างมาก ไปอยู่ในฟากฝั่งของเสียงข้างน้อย หรือไปเป็นฝ่ายค้านนั่นเอง เมื่อเป็นแบบนี้แม้ว่าตาม รัฐธรรมนูญตามกฎหมายหรือตามข้อบังคับ ไม่ได้ระบุไว้แต่ด้วยมารยาททางการเมือง ด้วยความรับผิดชอบทางการเมือง และเพื่อสร้างบรรทัดฐานที่ดีให้กับสภาผู้แทน ก็จำเป็นที่จะต้องตัดสินใจทางการเมือง ด้วยการลาออก จาก รองประธานสภาผู้แทนคนที่สอง เพื่อคืนอำนาจให้กับสภาในการที่จะสรรหา คนที่มีความเหมาะสม จากฟากฝ่ายเสียงข้างมากของสภา เพื่อที่จะมาทำหน้าที่ รองประธานสภาคนที่สองต่อไป อันนี้ก็คือเหตุผล ที่วันนี้ถือโอกาสกลับเรียนกับพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ จริงๆผมตั้งใจจะ ลาออก ในช่วงที่มีการเปิด สมัยประชุมแล้ว
ท่านภราดรลาออกจากตำแหน่งรองประธานสภาหลังจากที่เมื่อช่วงกลางดึกภูมิใจไทยประกาศถอนตัว ออกจาก รัฐบาลนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศแถลงการก่อนเขาแถลงมาเป็นช็อตเลยใช่ไหมทำไมเขาถึงถอนตัว
เมื่อวานนี้ค่ะทางด้านพรรคภูมิใจไทยนะคะก็มีการประกาศแถลงการลาออกจากพรรคร่วมรัฐบาลค่ะโดยในแถลงการนะคะก็มีการระบุถึงกรณีการโทรศัพท์เจรจาระหว่างนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีกับสมเด็จฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาค่ะซึ่งก็มีผลกระทบต่ออธิปไตยดินแดนผลประโยชน์ของประเทศและกองทัพไทยตามที่ประชาชนได้รับทราบแล้วนั้นพรรคภูมิใจไทยขอเรียนว่ากรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยได้ประชุมพิจารณาถึงกรณีที่เกิดขึ้นและมีมติให้พรรคภูมิใจไทยถอนตัวออกจากการร่วมรัฐบาลทั้งนี้รัฐมนตรีของพรรคภูมิใจไทยทุกคนได้ส่งใบลาออกต่อนายกรัฐมนตรีซึ่งมีผลวันที่ 19 มิถุนายนเป็นต้นไป พรรคภูมิใจไทยขอเรียกร้องให้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีแสดงความรับผิดชอบต่อการทำให้ประเทศไทยต้องเสียเกียรติภูมิศักดิ์ศรีของชาติประชาชนและกองทัพโดยพรรคภูมิใจไทยพร้อมที่จะร่วมมือกับประชาชนชาวไทยในการสนับสนุนกองทัพและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติภารกิจเพื่อธำรงรักษาอธิปไตยดินแดนและประโยชน์ของประเทศไทยทุกวิถีทางอย่างสุดกำลังค่ะ
เป็นแถลงการล่าสุดของพรรคภูมิใจไทยล่าสุดเท่ากับว่า8รัฐมนตรีของภูมิใจไทยมีผลวันนี้แล้ว
ค่ะ
ในการลาออกจากรัฐบาลแพทองธารนะครับแต่ว่าจริงๆเมื่อวานเขาก็เก็บของอยู่แล้วนี่
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็อาศัยจังหวะลูกตามน้ำเลยคือตอนแรกก็จะไปอยู่แล้วแหละแต่ว่ามีเรื่องคลิปเสียงเข้ามาคราวนี้ก็แถลงลาออกอย่างเป็นทางการไปเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแถลงการของพรรคภูมิใจไทยล่าสุดคุณอนุทินในฐานะอดีตรองนายกแล้วก็อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ค่ะ
มาเคลื่อนไหวแล้วเป็นภาพโพสต์ถ่ายรูปคู่กับท่านแม่ทัพภาคที่2
ทางด้าน Facebook ของคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะมีความเคลื่อนไหวค่ะโดยเป็นการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความนะคะตามที่ขึ้นทางหน้าจอก็คือเป็นภาพของคุณอนุทินยืนคู่กับแม่ทัพภาคที่2ค่ะแล้วก็มีข้อความระบุว่าอันสยามเป็นบ้านเกิดเมืองนอนดุจบิดามารดอนเปรียบได้แฮชแท็กทหารของพระราชาแฮชแท็กข้าราชการของในหลวงและประชาชนค่ะ
วันนี้ยังมีพรรคร่วมรัฐบาลเตรียมที่จะประชุมกันเพื่อกำหนดท่าที มีพรรคอะไรบ้างนะรวมไทยสร้างชาติ 1ชาติไทยพัฒนา 2ประชาธิปัตย์ 3เดี๋ยวรอดูว่าทั้ง3พรรคจะตามภูมิใจไทยไปหรือเปล่าแต่ว่าเบื้องต้นมีกระแสข่าวมาแล้วนะครับว่ารวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
สรุปเข้าประชุมเย็นนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
ทางด้านรวมไทยสร้างชาตินะคะก็เตรียมที่จะประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคในเย็นวันนี้ค่ะโดยผู้สื่อข่าวนะคะระบุความเคลื่อนไหวจากพรรครวมไทยสร้างชาติว่ามีการนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคเพียง 9 คนเท่านั้นก็คือการประชุมครั้งนี้ค่ะไม่มีกรรมการบริหารพรรคอีก 2 รายก็คือทางด้านนายเกชาศักดิ์สมบูรณ์และนายเกรียงยศสุดลาภาค่ะเนื่องจากทั้งสองคนนะคะก็เป็นสสบัญชีรายชื่อแล้วก็อยู่ในกลุ่ม 18 ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีท่าทีอิสระแล้วก็ค่อนข้างที่จะเป็นอิสระจากแกนนำพรรครวมไทยสร้างชาติค่ะ ถึงแม้ว่ายังไม่มีรายงานชัดเจนนะคะว่าพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีมติหรือว่าประกาศจุดยืนต่อต้านรัฐบาลชุดนี้อย่างไรแต่การเรียกประชุมแบบไม่ครบองค์ก็ถือว่ากำลังสร้างคำถามที่ตามมาในแวดวงการเมืองว่าท่าทีของพรรคกำลังเปลี่ยนไปหรือไม่ค่ะ ในส่วนความเคลื่อนไหวของฝั่งกลุ่ม 18 ของพรรครวมไทยสร้างชาตินะคะซึ่งก็ประกอบไปด้วยสสที่มีแนวทางชัดเจนในการวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวออกมาในวันนี้แต่ว่าแหล่งข่าวเพิ่มเติมนะคะจากภายในพรรคก็มีการระบุว่าสมาชิกกลุ่ม 18 กำลังรอดูท่าทีของนายกอย่างใกล้ชิดก่อนที่จะตัดสินใจขยับตัวหรือประกาศจุดยืนค่ะ
สรุปตอนนี้มีปล่อยข่าวมาแล้วว่ารวมไทยสร้างชาติไม่ถอนตัว
ค่ะ
เพราะว่าเขามองว่าไอ้เรื่องคลิปนายกเนี่ยเป็นการสื่อสารผิดพลาด เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันว่าข่าวจะตรงหรือเปล่าอันนี้รวมไทยสร้างชาติ ในส่วนพรรคของคุณท็อปวราวุธที่ปัจจุบันเป็นรัฐมนตรี พัฒนาสังคม เขานัดประชุมเหมือนกัน
ค่ะทางด้านพรรคของคุณท็อปวราวุธนะคะก็มีการนัดประชุมกันค่ะโดยผู้สื่อข่าวนะคะก็มีการรายงานความเคลื่อนไหวของพรรคชาติไทยพัฒนาวันนี้ก็มีวาระพิเศษจะต้องมีการพิจารณาร่วมกันอย่างเร่งด่วนค่ะโดยพรรคชาติไทยพัฒนามีกำหนดให้ มีการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและประธานคณะกรรมการการดำเนินงานของพรรคชาติไทยพัฒนาในวันนี้เวลา 16:30 น.ค่ะซึ่งก็เดี๋ยวต้องติดตามกันดูต่อไปนะคะว่าสำหรับท่าทีของพรรคชาติไทยพัฒนาจะมีมติในการประชุมออกมาเป็นอย่างไรค่ะ
อีกพรรคหนึ่งที่ขาดไม่ได้พรรคประชาธิปัตย์
ค่ะ
สรุปว่านัดประชุม 5 โมงก็เดี๋ยวรอ ทางมติพรรคแต่ว่าตอนนี้ถ้าเกิดเราดูตัวเลขนะสตางค์
ค่ะ
สสทั้งหมด495เสียงเกินครึ่ง248ถ้าเกิดภูมิใจไทย ตัดไปซึ่งเขาไปแล้วก็จะเหลือเกินครึ่งแค่7เสียงแต่ว่าถ้าเกิดวันนี้
ค่ะ
รวมไทยสร้างชาติชาติไทยพัฒนาประชาธิปัตย์ไปอีกคราวนี้เสร็จเลยนะ
ค่ะ
กลายเป็นรัฐบาลเสียงน้อยทันทีนะครับเดี๋ยวเรารอดูแล้วกันรอลุ้นว่าเขาจะไปหรือไม่ไปท่าทีเป็นยังไงบ้าง
ค่ะสำหรับหมายถึงท่าทีพรรคไหนคะ
3 พรรคเลยครับ
อ๋อต้องรอดูเพราะว่าอย่างที่บอกว่าการประชุมมาค่ะก็มีขึ้นในวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้ามาแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เองก็ 5 โมงเย็นชาติไทยพัฒนาเองก็ 4 โมงครึ่งนะคะเดี๋ยวต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าเชื่อว่าตอนนี้แต่ละพรรคเนี่ยก็กำลังรอดูท่าทีแล้วก็แถลงการของนายกรัฐมนตรีค่ะแล้วก็จะนำไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าเมื่อสักครู่นายกใกล้แถลงแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่แถลง
ใช่ค่ะตอนแรกผู้สื่อข่าวรายงานนะคะว่านายกรัฐมนตรีเหมือนว่าจะแถลงด่วนแต่ว่าไปไปมามาพอผู้สื่อข่าวมารวมตัวกันค่ะตอนนี้ก็เหมือนว่าจะมีการเลื่อนออกไปแล้วก็ยังไม่ทราบเวลาที่แน่ชัดว่านายกแพทองธารจะแถลงตอนไหนค่ะ